เพิ่งจะเข้าเมืองราชบุตรสิงห์ทองนี่เหรอเป็นบ้าเลยรวบหัวรวบหางไปเลยเอาทั้งพ่อเอาทั้งลูกไปเลย
นี่แหละเขาว่าคนมักมาก มันมีจริงซะด้วยนะครับ
มันน่าน้อยใจนักบิดาท่าน
เครียดไหมเนี่ย
ก่อนนั้นเคย รักข้าเลยพระมารดา แต่ทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนไปอย่างคนละคน
เปลี่ยนไปซะแล้ว
หลงเข้ามาถึงตำหนักของ
หลงเด็กอะ
ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่า
สิงห์ทองเลยนะครับ
เหตุผลใด บิดามองที่ถึงเห็นเช่นนั้นเพื่อน
หลงเด็กไปแล้ว
จับตัว
โอ้โห
หล่อจังเลย
โอ้หล่อจังเลย
น่ารักอ่ะเขินเขิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโผงอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไร
กลับมาเมืองไม่ใหม่ไม่ไหวเจ้าที่แล้ว
ทำไม
ผีหลอกเลยเมื่อกี้ ผีผูกคอตายด้วย
หลอก
ทำไม
นอนลิ้นจุกปากอยู่
ไอ้บ้าเงียบๆได้ไหม
นี่
แฟ
ก็อย่างว่าเลยนะ
ทำไม
จะเป็นนางโจร จะมาหาใครก็ไร้มารยาท นี่คือตำหนักส่วนตัวของข้าสิงห์ทอง
แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ
จะเข้ามานั้นน่ะ ต้องได้รับอนุญาต สันดานไพร่อย่างมึง ถึงบุกเข้ามาได้
นี่
โดยที่ไม่เคาะประตู
โอ้
และขออนุญาตกูสิงห์ทอง อีนางโจร
ทำไม
พูดตรงๆนะ
พูดเลย
ไปพ้นหน้าไปซะ
ไปแล้วไปครับไป
เดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลย
ไปแล้วเดี๋ยวเขาถีบไป
อุ้ย ที่มองเนี่ยคิดว่าชอบนะคิดว่าเอาฟันเหยินๆเรียกอยู่
อ้าวอีห่าคนบ้าอะไรเอาฟันกวัก
<laughs> จะบอก ก็เห็นฟันมันยื่นๆนี่คำโบราณนี่เขาพูดเอาไว้ไม่ผิด ปลามันแรงที่ไหนปลาก็แรงที่หางแม่ฉันเจรจาลูกก็คงจะเจรจาติดแม่
หยุดเอ่ยคำจากชั่วแม่ของกูได้แล้ว
โอ้
สกุลกาอย่างมึงอย่ามาเทียบแม่ ที่เป็นหงส์อยู่บนฟ้าเช่นแม่กู ไปซะ อีสันดานไพร่ กลับบ้านเมืองของมึงไป
ก็ได้ นี่
ไปทำดั้งซะ
วิ มึงไปดัดฟันด้วยนะไปทำให้ผิวขาวๆก่อนเข้ามายืนด่ากู ไม่ยอมใครหรอกกูบอกเลย
เป็นเรื่องของลิเกโคตรมันครับ
โคตรมันยังไง
กับมึงโคตรเดียวกันสองคนมึง
ได้เลย ถ้าพระองค์ท่านเนี่ยไม่อยากให้หม่อมฉันเป็นเมียพ่อหม่อมฉันจะเลิกเป็นให้แต่พระองค์ท่านต้องมาเป็นผัวหม่อมฉันได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้โห
ข้าชั่วที่สุดออกไป
ไม่
ออกไปเลย
หม่อมฉันไม่ออก
อีนี่ดิดื้อด้านไล่ก็ไม่
หล่อจังเลยน่ารัก
ทำผิดตำรับลับลับล่อ
อุ้ย นี่ สู้เลย
จะเหมาทั้งพ่อทั้งลูก
ไปโดนเส้นโงนมันเข้า
ฉันงอน
กูรู้ถูกผิด ไม่คิดพันผูก
อย่ามาผลักสุ่มสี่สุ่มห้า
ผู้เกรงจะถูกทับถม เลวไหลล้อเล่า
ทำไมจ๊ะ
เล่าลือ
โอ๊ย
อันหนึ่งนางคือแม่เลี้ยง ไม่อาจครองคู่อยู่เคียง
นิดนึง
เจ้าควรหลีกเลี่ยงเลิกลม จงเลิกตักตวง ทวง ติ่งไม่ชอบผู้หญิง ต่ำต้ม
ชอบ
เอาไปจ้าไป
ไปซะ อย่าทำสันดานเช่นนี้
พูดไม่พอพิงโง่จริงพับพาอยากได้เธอมาเป็นผัว
เฮ้ย ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายอยู่
ถ่ายทำไม
หลายตัว
เดี๋ยวมีหลักฐาน สมัยต้องวิดีโอเท่านั้น
กล้อง 3-4 ตัวเลย
เสนอสนองลองเนียนัวเลยมาทำตัวนิดนม
เฮ้ย
เล่นองเหลือเกิน เลยเดินไปไกล ถามหน่อยว่าใจเอาเปล่า พอผ่องแผ้วแผ้วพาวจัดไปยาวๆครับผม เดี๋ยวจะแผงฤทธิ์ให้จิตเตลิดขับปั๊มพอเกิดอารมณ์
เอาแล้ว
แล้วนะ
มันยังไงกันใหญ่โตแม่เหลียงกับลูกเหลียง
โอ๊ย นี่
สิงห์ทองก็พยายามหนีนะครับ
จะซัดกันซะแล้ว
อ้าว เฮ้ย
องค์กษัตริย์ อมรเทพได้ยินเสียงก็กระทึกคึกโครมนะครับ
เสียงอะไร
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นเสียงอะไร
อ้าวเฮ้
ช้าก่อนเถิด
หยุดนะ มันให้หยุดไง
โอ๊ย
หยุด
โอ๊ยโอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจ้าพี่ เด็ดผัว
มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ก็ ราชบุตรสิงห์ทองสิพี่คะนี่ไม่อยากจะพูดเลยแต่ก็ต้องพูด
โอ้ย
พอเข้าไปหาน้องถึงในตำหนักนี่เขาไปขอความรักพอน้องไม่ยอมก็ไล่รวนรามมาพี่คะ
นี่เจ้ากล้าทำกับพ่อถึงขนาดนี้เชียวเหรอเฮ้ย พ่อให้โอกาสเจ้า มากล่าวคำขอโทษ เจ้าไม่กระทำก็ไม่ถือสาหาความนี่เจ้ากลับคิดลวนลามกระทั่งหญิงอันเป็นที่รักของพ่อ
เสด็จพ่อ สิงห์ทองเป็นลูกชายของเสด็จพ่อ พ่อเลี้ยงลูกมา ไม่รู้หรือว่าข้าพเจ้า มีนิสัยเช่นไร ลูก ไม่ใช่คนจิตใจต่ำชั่วช้าสามานเช่นนั้น มันตั้งหาก ที่คิดจะปั้มลูก สวมเขาให้เสด็จพ่อ เชื่อเถิด ที่ลูกพูดคือความจริง
สาธุ เพียง
ชีวิต
เจ้าพี่
เป่าทั้งคืน
เชื่อไม่ได้หรอกพี่คะ
ตาเอก
น้องเป็นหญิงอ่ะจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้อย่างไรอะฮะ
เขาเป็นหญิงเขาเป็นคนคนเดียวในมหาปราสาทราชวังเขาไม่มีใครรักและดูแลเอาใจใส่เจ้ากล้าพูดจาปรามาสแล้วยังใส่ร้ายว่าเขาหลายใจอีกแล้ว
เสด็จพ่อ ในพระตำหนักก็มีไอ้ยาวอยู่ด้วย ถ้าไม่เชื่อถามมันเลยถามมันเลย
จะฟังเปล่าเนี่ย จะฟังหรือจะดูวิดีโอเขาถ่ายไว้ตั้ง4ตัว
ช่วยกรุณาเหลาให้กูฟังที
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นอนอยู่อาบน้ำเสร็จทุ่มกว่าแล้ว ก็จะนอนเล่น TikTok เล่น TikTok ไปเล่น TikTok มานึกมีอารมณ์เลยเปิดหนังเอ็กดู
เฮ้ย
กระหม่อม
เดี๋ยวก็นึกว่ากู
พอดูแล้วเขาท่าเขาทางเลยส่งให้มันดู
เฮ้ย
ส่ง
ไอ้ เจ็บไปพูดสิคนรู้เขาดู
TikTok ให้ ส่ง TikTok ให้ดูดูก็ดูไปดูมาอ้าว2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มก็นอนพอนอนเสร็จสะดุ้งตื่นมาดูนาฬิกาอ้าว6 โมงเย็นแล้วนี่หว่า ก็เลยลุกไปกินข้าวมานอนต่อนอนนี่จะหลับไม่หลับแต่ดูนาฬิกาอ้าวบ่าย 2ซะแล้ว
มึงเล่าอะไรของมึงวะ
บอกกัน
กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
กำลังจะเล่าเท้าความ
เอาเนื้อเลย
นอนอยู่2 คนกับองค์ราชบุตรสิงห์ทองนี่เมียแกเข้าไปยื่นหน้ายื่นตาไป รู้ไม่เสียหรอก ไปแอนตูดให้ท่าเขามั้ง เนี่ยเมียแกแล้วก็ไอ้นี่เขาก็ไม่เอาไงไม่เอาก็วิ่งแหมไปแอนทางนู้นน่ะแอนทางผมเอานี่ มันไปแอนผิดจะพูดให้ฟังแอนผิด
เดี๋ยวตีปาก
แต่นี่มันก็ไปแอนนี่ก็ไอ้นั่นไม่เล่นด้วยนี่ก็แหมแต่มีอารมณ์แล้วอ่ะมีอารมณ์แบบไม่ไหวแล้วก็ไล่ขับกันมาที่แกเห็นน่ะเมียแกอะไรรู้ เดี๋ยว ขมวดเข้า พอไล่ขับมาเมียแกเซแทดไปน่ะนั่นน่ะเกงในยังไม่ได้ใส่เลยน่ะ
โอ๊ย
ให้ท่าเขาน่ะ
เจ้าพี่ เพียง
ที่รักน้องคนเดียว ไอ้บัดซบ
โอ้ย
เจ้าทำแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ
อ้าว
ฮะ ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
ตอบหม่อมฉันทำไมเจ้าคะ
ไม่สมควร ทหารเอาแต่เอ๋ ไปเอาใบข่อยลูด
เฮ้ย
ไอ้สัส
มึงยิงขวางเขาทำไม
เลวมาก
มายืนใกล้ๆทำไมอ่ะ
มันนี่กระเป๋ามั่วตัวแต่เอ๋ก็เหม็นนี่กระเป๋าใหญ่เลย
เสด็จพ่อ
นี่
ถ้าเกิดคำพูดของลูกมันไร้น้ำหนัก ไม่น่าเชื่อถือในสายตาเสด็จพ่อแล้ว ก็อย่ารอช้าเลย หยิบดาบขึ้นมา แล้วฆ่าสิงห์ทองทิ้งเสีย